ทุกคนวันนี้พี่ลู่เราทำน้ำจิ้มครับผมทุกคนนี่ พี่ลู่ได้ทำการหมักหมูด้วย นี่ดู สุดยอดเลยครับผม
มันเหมือนเรานะคลอย
สองเตาด้วยโอ้โหไฟลุกโพลนเลย โอ้ทุกคนดู นี่ทุกคน กะลีนรอยไม่รู้
เออ
กะลีนอีกแล้วผมทุกคน ภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> แต่ภาษาว่าผมก็เรียกว่ากะลีนนะผมทุกคน
ตอนนี้อยู่เปี้ยน
ทนดู โหน้ำจิ้มแบบว่าสุดยอดอ่ะ อร่อย โหทุกคนดู แซ่บๆ ผสมผสานกับกะลีนะผมทุกคน น้ำพริกสุดยอดเลย สองเตาเลยครับผมทุกคน
แม่นซีใส่โง่นี่
ทุกคนดู โหน้ำพริกมันรู้สุดยอดเลย
ฮะ
สุดยอด อร่อยไหม อร่อยมาก ของนู้นก็จะไหม้แล้ว
พูดเดี๋ยวไม่อ่ะนู่นมันกัดไกลหนึ่งเจ๊ง
เบื่อ
เฮ้ย
เปลือนหมู ยอด